意味わかる？そう。伝わるよね。だからこれなくても。
流行ってる。
乗っければ
うん。
逆じゃないそれ。
かわいいね。
มีคนปลูกข้าวโพดด้วย
だから算数。
อืม อืม
先生がもう算数にしちゃおうって。
だって生活じゃなかった。
なるはお水。
あーちゃん埋める。あ。うん。いいよ。
なんか戻った。
うん。ชอบไปสิอย่างเงี้ยจ้ะสองอันก็พอแล้วไหมจัง
うん。
ฮะ
にじゅっ
ยี่สิบยี่สิบนาทีเลยเหรอ
ぷん。
นานไปไหม
うん。いや、短いって、うん、短いと思うよ。
อาจจะให้
何料理にしたの？
แต่แม่ว่า
タケノコ料理。
แต่แม่ว่า
あ、ただのタケノコ茹でる。
อืม圧力鍋使った方がแม่ว่าใช้หม้อความดัน
こっちでいいですよ。
เอ๊ะ
こっちゃん。ピー。始まりました。
อืม
おい、待て。喧嘩した。
これ、こういうやつ。
อืมได้ได้
そ、そっちも食べ応えあっていいし。
อืมอันนี้ไปล้างน้ำแล้วนะลองลองกินดิลองกินดิ อืม โอเคปะแข็งปะ
おいしい。
อืม อร่อยเหรอ
うん。
อืมอืมอืม
滝の味だ。
วันนี้ใช้ข้าวสารไทยนะพอดีข้าวสารญี่ปุ่น หมด เด็กหั่นแล้วก็จะประมาณนี้นะ ก็ดีเหมือนกันนะจะได้ไม่ต้องใช้ข้าวสารญี่ปุ่น อืม มันจะเป็นยังไงอาจจะ อืมเด็กมาช่วยดูอีกแล้ว เขามาเอาไอ้ นี่หน่อย
うん。
ดาชิ
これ
ไม่ใช่ดาชิ อืม ก็จะเป็นใส่โชยุ โชยุสอง กะเอานะคะกะเอา แล้วก็มิริน
ある、その牛乳とコッペパン何か知ってんの？ある。
อืมแล้วก็ ใส่ห้อง อืม
ある
ซูยุนะคะ
その牛乳とコッペパン何か知ってる？
ถ้าไม่มีเมงซูยุก็ใช้ตัวนี้มีใส่นิดหนึ่ง
ザーッと。
อืม แล้วก็ใส่เกลือทำไมหาไอเอาน้ำมันให้แม่หน่อยดิลูก
何枚？
อืม กันนะแต่ว่าไม่ได้เอาไปผัดก่อน ปกติเด็กจะบ่นว่าไม่ค่อยเค็ม อืม นิดหนึ่ง
オッケー。
อืม ไอปิด มีเด็กมาอุ้ยร้อนร้อนร้อน
で、どれ？
ก็ ตากิโกมิกมันอยู่ตรงไหน
書き込み。
นี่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 
なんでこれ？
นี่เมนูสมมติต้องเลือกเมนูลูก ไม่ใช่สมมติต้องมาอีกเออมาที่เดิม อืม ไอ
炊き込み。
อืมจะให้ อืม อืม อ่า
ストリートビューになると。
โอ้
お
แม่ว่าแค่ข้าวธรรมดาก็อร่อยแล้วเนี่ย
ここの列。
โอเคให้จ้า
古い。
หน่อไม้เหรอทำไมจะหน่อไม้เหรอ จะให้ ลองชิมให้ดู เป็นไงมั่ง กินอาหารนะ
こちらが
อืมอร่อยอร่อยอร่อยอืมโอเค
ちょっとなんか違うな。こうだ。
อืม
こちらが。
อืมมันหยิบไม่ติดเนาะ
こちらが炊き込みご飯です。
อืมข้าวอบหน่อไม้นะ ใส่น้ำมันให้เยอะกว่านิดนิดนึงแล้วก็ ใส่โชยุหรือไม่ก็ใส่ดาชิให้มากกว่านี้
うん。
อืม
うまい。
อืม เนี่ย เด็กจะกินข้าวได้มากกว่านี้ มากกว่าเดิมเนาะ ปกติถ้าข้าวสวยธรรมดาเนี่ยเด็กไม่ค่อยกินกันอะ จริงๆมันต้องใส่เต้าหู้นี้ด้วยอะ
こうぐるぐる
油揚げじゃね。
ここの先らへん。
ถ้าทำ
この、
ทากิโกมิโกฮันเนี่ยก็คือซุปเนี่ยก็คือมีเนื้ออยู่ในซุป
越えると、
มิโซะด้วยมันก็คือโปรตีนจะ balance กันอะ
ここ道じゃない。
เนี่ยเมนูนี้ก็คือทำให้เด็กกินผักได้เยอะกว่าเดิมหลายเท่าเลยเนี่ยเพราะว่าน้ำหวานจากซุปดาชินะคะ
母ちゃん切ってちょっとあの。
อืม
やだのしょぼい道だった。
เป็นไง ไปขุดหน่อไม้เองทาเคโนโกะจิบุนเนโฮเตะเป็นไงมั่งขุดหน่อไม้เอง
ダメ。
ทำไมอ่ะดำไหม
なんかコリコリ感がない。ある。
เอ๊ะ
場所によってない。
โคริโคริกัน
あと美味しくない。
เอ๊ะอย่าดาเมดา วันนี้รสชาติมัน มันต้มแบบธรรมดามั้งฮะจัง อ๋อฮะจังโดนที่มันไม่อร่อยมั้งพ่อ
そう。うまいやつはうまいわ、ある。
อืมใช่
ね、竹になりかけてるやつは美味しくなる。
<laughs> ก็ฮารุจังไปหักต้นที่มันอันยาวๆมันก็เลยเนี่ย
今のあたりだ。
ฮารุจังมั้งกินด้วยเหรอ อ่ะจ้ะจ้ะทำไม
どれにしようかな、天の神様の言う通り。鉄砲撃ってバンバンバン。もう一度撃ってバンバンバン。なのなのな。チョコバッキー後で食べよう。
เอ๊ะตกลงแม่คนเดียวเหรอ
うん。チョコバッキー後で食べよう。じゃあいただきます。
はい。
はい、皆さんもご一緒に。
はい。
いただきます。
バッキ。เอาฮารุจัง バッキ。
チョコバッキー。
うん、チョコバッキー。はい、どうも。
バッキーじゃないよ。バッキー。
はい、はい、じゃあどうもお願いします。
チョコバッキー。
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 โอเคไหม厳しいนะโอ้チョコเยอะเลยอ่ะอืม
なってきた。